อันนี้เป็นต้นยาเส้นนะคะพี่ๆ นะคะ คุณตาบอกว่าปลูกยากมากนะ ต้นยาเส้นซึ่งคนโบราณคนเมื่อก่อนเขาใช้เป็นไปมวนใส่ใบตองกล้วยนะคะเนาะ นะ ก็เหมือนกับแบบ เหมือนเขาก็เอาไปดูดอะไรแบบนี้แหละค่ะ มันเป็นต้นยาเส้นที่เขาปลูกเองนะคะ ต้องรอให้แก่ก่อน เขาก็เด็ดใบแก่ๆ ไป แล้วก็ไปซอยๆ นะคะ พอซอยเสร็จเขาก็ตากแดดนะคะ แล้วก็เอามามวนใส่ใบตองกล้วยนะคะเนาะ คนสมัยเมื่อก่อนก็ทำแบบนี้แหละค่ะ เมื่อก่อนไม่มีบุหรี่ไม่มีอะไรไง อาจจะมีแต่ว่าเราก็ยังนิยมที่จะใช้ยาเส้นแบบนี้ไงนะคะ คุณตาบอกว่าปลูกยากอยู่นะคะ นะ ปลูกสองรอบสามรอบแล้วไม่ขึ้นเลยเนี่ย เพิ่งจะขึ้นรอบนี้แหละค่ะ <laughs> นะ ก็พอดีไปเห็นมาก็เลยเอามาให้ทุกคนได้รับชมดีกว่านะคะ หายากแล้วนะ ต้นยาเส้นแบบเนี้ยเนาะ นะ ที่ไหนก็ไม่ค่อยปลูกหรอกค่ะนะคะ งั้นก็คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชม สวัสดีค่ะ